ตอนนี้นะครับ Lucky Jade อยู่บนที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้ Lucky Jade นะครับ ได้มีโอกาสพาหยกไปทำพิธีที่ประเทศฮ่องกงไปรับพลังกันนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับที่ได้หยกร้านเรานะครับ ใส่แล้วได้เฮงๆปังๆนะครับ ในระหว่างรอเครื่องครับเพื่อนๆ Lucky Jade ได้มีโอกาสมานั่งที่ Miracle Lounge นะครับ ตามมาเลยครับเพื่อนๆครับ ว่าข้างในนะครับจะมีอะไรรับประทานและดื่มบ้าง ลุยครับเพื่อนๆ ข้างในนะครับเพื่อนๆสวยมากเลยนะครับ เราก็เลือกโซนที่นั่งนะครับ จะนั่งกันโซนไหน จากนั้นครับ เราก็เดินไปดูอาหารนะครับ และเครื่องดื่มครับ มีอะไรบ้างครับ อาหารเยอะนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ แอบบอกครับก็ชอบทานอาหารข้าวมันไก่มาก ข้าวมันไก่ที่นี่นะครับ นุ่มอร่อยถูกปากครับ ระหว่างรอเครื่องนะครับ เครื่องดื่มนะครับ ผมก็ทานไวน์นิดหน่อยนะครับ แล้วขนมหวานนิดหน่อยครับเพื่อนๆ ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ